ไอ้ห่าแล้วตัวตูบัสอยู่ข้างๆเกมนี้
อ๋อ หา
วันนี้ก็เป็นวันดี
ไอ้
แม่งเอ้ย
โอ้ ฟิวชั่น
อ่าเอ้ย เออไปบักมันเข้าไปสิงอยู่ในนั้น
โซล่าเห็นใครยืนข้าง
ใครยืนข้างๆแอบบี้ไงแต่ว่าพวกเธออะมันซ้อนกันอยู่ในตัว
ใช่
เอาละวันนี้ก็เป็นวันดีในวันงานแต่งงานของสามคู่ของGibPuriโซล่าและก็คุณครูนะ
ผีสิง
แต่ว่าแม่งแต่ว่าแม่งยืนซ้อนกันอย่างนี้แล้ว
แล้วก็ พอดีสถานที่ค่อนข้างคับแคบนิดหน่อยนะเพราะเราก็ต้องยืนให้เจ้าสาวเจ้าบ่าวเบียดเบียดกันหน่อย
เบียดกันไปไหม
เบียดกันหน่อยได้นะมันเบียดกันที่จะแทบขโมยตูดกันอยู่แล้ว
หายใจ ลดต้นคอแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะอะไรมันเนี่ย อ่ะตัวละภาคดิ
เออไม่ต้องห่วงนะเพราะวันนี้เป็นวันดีที่พวกเราจะได้ไปเห็นคู่บ่าวสาวอันดีงามในวันแห่งใหม่ในเมืองนี้
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสภาคใช่ปะ
อะไรเนี่ย
นับแต่ฤดูนี้
วัน
พวกเธอ จะดูแลซึ่งกันและกันใช่ไหม
วัน วันนี้เป็นจะเป็นสัตว์เวนเอ้ย
สัตว์อะไรวะสัตว์ไหน
วันนี้จะเป็นวันแห่งสักขีพยานที่พวกเราจะได้มาเห็นทั้งสามคนแต่งงานกับคู่ของตัวเองซึ่งแม่ง่
ใช
ซึ่งแม่งคู่ของตัวเองแม่งไปยืนไหนก็ไม่รู้เห็นแต่สามตัวนี้มันเบียดกันเนี่ย
แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สิบฤดูใบไม้ผลิเป็นฤกษ์งามยามดีที่GibPuriเซบาสเตียนแล้วก็โซล่าแอบิเกลแล้วก็
โซล่าแอบบี้ คุณครูแซ
ครู
น
จะได้ตกลงเป็นผัวเป็นเมียกันนะ
อ่าโอเคโอเค
ทั้งสองคน
เออ
ทั้งสามคู่
จูบ ทั้งสามคู่เอาละ
เอาละ
กัน
เลิกพูดมาได้แล้วจูบกันสักทีตุ้มเพื่อย
จูบสาบานGibPuri เซบาสเตียนจูบสาบานได้โซล่าค
รูปสาบาน อ่าเอ้ย
อ่าโซล่า
ู เอ้ยไม่ใช่
กูและแซม
บี้จูบฝาบานสักที
โซล่าและครูจูบสาบานได้
สาบานกัน
จูบสิรออะไรจูบ
เดี๋ยว มีคำแบบว่ายูไม่ได้คิดเลยนะ
เออ
อาจูบ
โอ้โหดูนะจบ
เอ๊
เอ๊ะไม่โคตรเจ๋
แม่งเอ้ยมาซ้อนกันอย่างนี้แม่งหมดกัน
เย้
และชีวิตใหม่ก็เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ ใช่แล้วอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปนั้นต้องดูต่อไป ทาเคชิ
โอ้โหเจ็ดเคแม่ง ชิบหายแล้ว Stardew เรา not responding
เอ้า
เอา
โฟร์ดีบ็อกซ์
โอเคโอ้ดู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 นะฮะบัก
เอ
ทำไมมีความบักกันวะเนี่ย
โอ้โหหูก็ พริบหูกระพริบ
สลับกันระหว่างหัวแดงหัวแดง
ทำไมมันซ้อนขนาดนี
โซล่า
้
เอาละวันนี้นะก็ขอมาแสดงความยินดีกับ GibPuri นะแล้วก็โซล่าวีบีอียานะแล้วก็ Grean Gamer นั่นเองนะ
เชียร์เลย อ่าโอเค
ที่เขาจะมาแต่งงานเนาะอะไรนะ
โซล่าเฉยๆ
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 อะไร
โซล่าบอก
อ๋อแล้วก็วันนี้นะ GibPuri โซล่าแล้วก็คุณครู แต่มีผัวเมียเรียบร้อยแล้วคู่แต่วันนี้เป็นวันที่สิบ
พูด ง่ายๆเลยถ้ามีผัวเมียเรียบร้อย
วันนี้เป็นวันที่
วัน
แล้ว
สิบเลยนะ
นี้เป็นวันที่สิบฤดูใบไม้ผลิอ๋อ GibPuri และเซบาสเตียนโซล่าและคุณครู
ไม่ใช่แล้วเรากับแอบบี้
โซล่าโอเคได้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 โซล่าได้ครู
อะไร กิบปุริและเซบาสเตียนโซล่าและก็แอบิเกล
แอบบี้
แล้วก็
อาบิเกล Coo Gamer และแซม
คุณครูแล้วก็แซม จะมาแต่งงานกันในวันนี้อ๋อทุกคนขอให้เป็นสักขีพยานร่วมแสดงความยินดี เอาละตอนนี้มอบแหวนให้แก่กันเนาะมอบแหวนหันหน้าแหวน
ใส่เรียบร้อย
GibPuri เซบาสเตียน แล้วก็โซล่า คุณครูอ่า
แอบบี้
ได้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  ได้อยู่ได้อยู่โอเคโซล่าคุณครูยินดียอมรับเป็นสามีภรรยากันไหม
แอบบี้ ไม่กับแกไม่
ยอมรับเถอะ
ไม่
พ่อมาขนาดนี้แล้ว
รอรอตรงหน้าจูบอยู่นะ รอหน้าจูบอยู่
เอาละ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณครูและโซล่า
ไม่
ต้องจูบกันแล้ว
ตัว
บาทหลวงดีใจด้วยสองคนจูบกันโอ
จะเดินฟันแกออกมา
อ่าฟ้องจูบกันได้
เค จูบกัน
ตัวจะฟอนคลิป
ฟ้องคิดก็มาหาเลย
คิดบอกทำดีมากพี่ครู
คิดชอบจะตายคิดบอก โอเค
ทำไมมันมีเต้นดีใจกันอยู่แค่ไม่กี่คน
มีความแบบทุกคนทุกคนเป็นแอนิเมชันไม่เต้นไงแบบว่าบางคนเต้นแค่เฉพาะบางคนไงโอเค
บางคนเสียใจไง
และแล้ว
เงินเพิ่มด้วยนะเนี่ยหรือเปล่า
นี่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ ใช่
แล้วประเด็นคือผมต้องมาเอาแร่ใหม่เนี่ย
และอนาคตนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก็ต้องมารอดูกัน ไงแอบบี้มาทำอาหาร
รอดูกันนะครับ
อาผัวหายไปไหนวะ
แต่เช้าเลยเหรอ
ไหนผมดูไปดูไปดูแซมวันนี้แซมทำอะไรอยู่ สวัสดีแซม
วันนี้จะเป็นวันที่แซมเซนที่สุดแร้ง
เซปปี
โอ้สวัสดีจ้ะที่รักโอ้โหแซมมาอยู่ที่บ้านนะครับเมื่อคืนเราตุ๋ยกันแล้วเรียบร้อย
เซปปี้อ๋อสวัสดีGibPuri จ้า
สวัสดีจ้ะGibPuri จัง
ดีดีจัง
สวัสดีจ้ะGibPuri จัง
แอบบี้ ข้างนอกน่ากลัวมากเลยมีตัวอะไรก็ไม่รู้หัวหัวแปลกๆข้างนอกอ่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าโซโลจัง
เชี่ยอะไร
สวัสดีจ้าโซโลจัง สวัสดีเจ้าหมาน้อยอันเดอร์เทล
อ๋อ
รดน้ำแป๊บอ่ะ เอ้ยแล้วดูหมาดิ
ไงกอง
โคตรอ่ะไอหมาบ้า
ไม่อะ
คือมันแบบว่ากระเด้า
น่าเกลียด
เออ
น่าเกลียดจริงๆ
โคตรน่าเกลียด
น่าเกลียดตรงไหนวะก็บอกมันกระเด้าพื้น
จ้าจ้า
เออมันไม่ได้น่าเกลียดนะมันเป็นหมาเทล
ทำดีมากทำดีมาก จ้า
มันชอบเอาขี้ให้ทุกคนด้วยน่ารักจะตาย
โดยเฉพาะให้นายอ่ะ
อ๋อ
เออฉันชอบเก็บขี้ทุย
เออ
ไม่ใช่เก็บขี้เอาไว้วิจัยไง
เออแกแกชอบเก็บไปวิจัยบ่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่วิจัยว่าทำยังไงถึงจะทำยาปรุงเสน่ห์ให้โซละรักโซละหลงจนมาถึงวันนี้
ไม่มีทางอ่ะ
ที่เราได้เป็นผัวเมียกันโซละ
ขี้แกโคตรเหม็น
ไม่
อ๋อ อุตส่าห์เอาขี้หมามาปรุงยานี่ยังเหม็นอีกเหรอ
ขี้แก ขี้แกเนี่ยน่าจะเอาไปทำระเบิดปรมาณูมากกว่า
แต่ว่าฉันก็ทำเป็นยาเสน่ห์ให้นายรักให้นายหลงจนกระทั่งวันนี้เราแต่งงานกันนะโซละ
เออ
ไม่อ่ะ
ไม่ไม่ปฏิเสธ
กันในพิธีเมื่อกี้เราก็เป็นพยานอ๋อ
ไม่มีวัน
ไม่มีวันอะไรในพิธีเกมนี้ก็เป็นพยานอยู่ลุงก็มีพยาน
ใช่ใช่เป็นพยาน
พยานรักของเราอะโซละ
พย
เราสองคน
พยานเนี่ย <laughs> พยานเนี่ยก็คือตัวสอนใช่ไหม
มึงอย่าบอกนะพยานที่แบบ
นั่นมันพยาง
อ๋อนั่นมันพยาน หาเอ้ย ไปละเก็บของต่อเดี๋ยว
อืม
แล้วประเด็นคือแร่ผมเออ ยอดมากแร่ไปเลย
แต่อย่าแย่งกูไหมหรอ
แร่ผมหาย แร่ผมหายไปไหนไม่รู้ เหลือแต่ global คือผมเอาแร่ไปเก็บก็ไม่รู้
โอ้โหโค้ดวิ่งรัวมากทำไมวะ
ทำไม
นั่นเลยดิทำไมทำไมโค้ดมันวิ่งรัวขนาดนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นปะเห็นโค้ดไม่วิ่งรัวมากเลยอะ
เห็นอยู่เนี่ย
ผมไม่เห็นนะผมเปิดจอใหญ่แม่งเลยมองไม่เห็น
น่ากลัวมาก
หาเอ้ย
โค้ดวิ่งอย่างน่ากลัว
กลัวหลุด
คงไม่มีอะไรมั้ง
กลัวหลุดเนี่ย
ใช่ใช่
มาทีนี่ก็ไส้แตกเลย
ข้อมูลมหาศาลมันกำลังเดินอยู่
เอ๊ะหรือว่าผมเอาไอ้นี่คืนไปว่า
เอ้ยเราสาวหลุดสวัสดีจ้ากอง
กอง
เปลี่ยนไปนะเราอ่ะ
<laughs> เอาตรงๆนะในอนิเมะมันก็เอ้ยไม่ใช่ในแอนิเมชันมันก็ร้องอย่างงี้
อ๋อ
เออมันร้องงั้นจริงๆน่ารักมาก
มันพูดไม่ได้ <laughs> มันเลยร้องงี้
หมายถึงเปลี่ยนไปนะเราปกติเป็นทีเล็กไม่ใช่เหรอ
เออปกติมันต้องเป็นทีเล็กจิ๋วดิ
อ๋อ
โอ้โหอะไรเนี่ย
โซล่าหิวเหรอหิวข้าวอ่ะ
ตอนนี้ก็คุณครูเขาอยู่ใน
ใช่ใช่ตอนนี้ผมอยู่ในร้านก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ hardcore นิดนึงไม่รู้ว่าอะไรกันยิงกันขี้แตกกระจายปล่อยไปครับแถวนี้มันเถื่อนไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ใช่ <laughs> ขี้แตก ใช่เพราะคุณครูแน่จริงก็เลยอยู่ได้ฮะ
เออ ใช่ใช่มันเถื่อนเนี่ยผมเถื่อน
แต่พักนึงอาจจะเดินได้ยินเสียงมีคนเดินมาเฮ้ยอะไรมึงฮะหาเรื่องอ๋ออะไรเงี้ย
ไม่มีหรอกไม่มีไม่มี พวกนี้ไม่ห้าวเป้งพอแต่อยู่ไม่ได้มันเถื่อน
เฮ้ย
อ้อยแอบบี้
ไปแล้วเอาไปให้คลินดีกว่า
พี่ขอเกาะ กอดทีนึงแล้วก็ขอทำอาหารหน่อยขอทำอาหารหน่อยแอบบี้
เวลาที่เราแรกให้คลิน อยากทำอาหารอะไรแล้วโซระจัง
ข้าวไข่คน
ข้าวไข่คนหน้าตาเป็นไงอ่ะ
อ๋อง่ายๆเลยก็คือต้นเอามีดผ่าไข่แกออกมาคนก่อน
อ๋อนี่ทำด้วยรักใช่ไหม
ทำด้วยความแค้น
น่ารักจริงๆคู่นี้นะเป็นคู่รักคู่กัด
โซล่า ทำไมต้องทำด้วยความแค้นล่ะในเมื่อเราเป็นสามีภรรยากันแล้วเพิ่งแต่งงานกันสดๆใหม่ๆข้าวใหม่ปลามันไข่มันเลยนะ
อะไรนะเป็นสายไหม
เอออร่อยดีกินแล้วดูดดื่มดีเพื่อนดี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 
เดี๋ยวนะมันมันดื่มสายไหม
อ่ะ อืมตีห้าเขาพูดอะเรื่องอาหารเนี่ยดีจริงๆเลย
ใช่ดีเกบุรีหิวข้าวไหมหิวข้าวแล้วบอกเราด้วยนะเกบุรีอย่าลืมนะหิวข้าวแล้วบอกเราด้วยเราจะได้ยืนรอคุณที่ทางช้างเผือกเจ้าไดเอทใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมช่วงนี้อาหารเจเยอะด้วยสับปะสัตว์กาโอเรนเจอร์ก็เยอะเลยนะ
ไม่ค่าไดเอท อาหารเจมันอ้วน
มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ้วนยังไงวะมี
เดี๋ยวมัน
เพราะ
อาหารเจ
เรื่องอ้วนด้วยเหรอ
ข้ากินแต่ผัก ไอ้เขาข้ากินแต่แป้ง
เอ้า อ๋อเพราะว่าอย่างนั้นมันมีแต่แป้งในนั้นมันมีเส้นใช่ไหม มีหน้าล่ะพอมันมีเส้นทุกคนเลยไม่โอเคกัน
จริงๆแล้วว่าอาหารอาหารเจมันมันอ้วนแป้งนะคือเราเป็นคนที่แบบว่ากินแป้งเราจะอ้วนมากกว่ากินเนื้อสัตว์อะดิ เฮ้
เฮ้ย
ย
ถ้าอย่างนั้น
คือกินเจไม่ได้ไง
แต่แป้งมันก็อ้วนอยู่แล้วป่ะ มีมันก็ไม่เจมันก็ไม่อ้วนอยู่แล้วป่ะ
จริงๆก็นั่นแหละหมี่ก็คือแป้งไง
ไม่รู้ดิ ใช่มันก็อ้วนอยู่แล้วแหละเราว่าถ้าอย่างนั้นไอ้ห่าจะแดกดอกไม้กูจะบ้าตาย
อ้าว
เฮ้ยไอ้คนเห็นมันรู้เรื่องเนี่ยเมื่อกี้มันเห็นมันอ่ะ
บอกไม่เห็นแล้วแกจะลืมมันไหม
ไม่ลืมอ่ะเพราะเมื่อกี้กูพูดไปแล้ว
เฮ้ยมีมอไซค์แซมมาจอดด้วย
เสียใจ
ฮะ
ไปดีกว่า
แล้วแต่งงานกับแซมแล้วมีมอไซค์แซมมาจอดในบ้านด้วยไอ้ที่เอ้ยเซบาเอ้ยเธอ
เซบาสเตียนไม่ใช่เหรอแซมอะไรครู
กูอะไรล่ะเกบุรี โซล่าแกเห็นเป็นผัวสองคนอยู่ป่ะ
ฮะ
เปิดดูดิมีเป็นผัวสองคนอยู่ป่ะ
ยังเป็นอยู่
ไอ้หายเลยเป็นด้วยอยู่หาย
แอะ
โอ้โคตรเกลียดผัวสองคนนี่คุณไม่เคยเห็นอ่ะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอน
ไม่มีอ่ะเขามีผัวคนเดียวอ่ะ
โอ้ก็คุณไม่บัฟเหมือนผมไงสงสัยเป็นคนเขาเข้ามาก็เลยเป็นแบบนี้มั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกคุณก็ทวิงกิ้ง
อ๋อก็ลืมไปเราเป็นผัวโซล่าอยู่แล้ว
สวินกินมีอะไรนะแอบบี้สองคน
เออใช่ใช่ใช่ก็เสพสมมันไป
อืม
ดูดื่มความรักของสองเรานะโซล่า
จับเผาเลยดีไหม
วันนี้มี มีขายไหม
อะไรนะ
อะไรขายอ่ะ
มีมีมีแผงลอยแผงลอย
หมายถึงว่ามีอะไรขาย
รู้โซล่ามันมาทะเลทรายพร้อมกันกับผมเนี่ย
เออ เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปดูอ้าว
เดี๋ยวเราไปดูเองเดี๋ยวไปดูเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูเอง นายอยู่ทะเลทรายแบบไม่น่าว่าง
โซล่าที่รัก
ไม่ใช่ทะเลทรายเดี๋ยวเจออีเวนต์เซบาสตีเอ้ยไม่ใช่แซน
โซล่าขน ตกลงใคร
แซน แซน ยายท่านนายก
แซมมอม้ามอม้า
แตนแตน
เฮ้ยนี่แกแฟนมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ยมันอันตรายนะ
มอม้า แซมไม่ใช่แซน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงจุดนี้มันมีอะไรต้องน้ำใจเย็นนะ
ขอโทษครับ แล้วสเก็ตบอร์ดกระเด็นมาซะไกลเลยโอ้โห
เอาไหมครับ เอาฉันไม่ชอบอันนี้อ่ะเอาขอโทษครับ
เฮ้ยเธอรู้หรือเปล่าว่าการเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะ
เรียนว่า
เกิดอะไรเกิดผู้ชาย
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเรามาอยู่อะไรตรงพุ่มไม้นี่ถามจริง
สองคนตุ๋ยกันน่ะ เกิดผู้ชายสองคนตุ๋ยกันเหรอ โซล่า
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเหรอโซล่านะเธอมาได้จังหวะพอดีเลยนะ คิดยังไงกับเจ้าแซมมันนะ คิดว่าแกควรจะระวังตัวให้มากกว่านี้หน่อยนะไอ้บ้า แล้วแบบแปลงผัก ดูไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลย
เดวันนี้ผมยังไม่ให้อาบิเกลอาบิเกลต้องการแร่ใช่ไหม
คุณคุณเจ๊ไปฟันนายกทำไม
เอานายกไปแล
เอาฟันแซมด้วย
เกมนี้ฟันตรงไหนวะเนี่ย
เหงื่อตกเลยเนี่ย
นายกเรายังอยู่
ดู
หน้าบ้าน
นี่เลย
แซมแซมโดนฟันจนโดน
อ๋อ
หน้าบ้านของ
จนเหงื่อตกเลยเนี่ย
ของเฮนรี่
อ๋ออันนี้เราตก fisherman fishing
ไม่ได้พากเลยเนี่ยมัวแต่มองคุณกิฟฟันเนี่ย
เก้าตัว อะไรให้ได้สามคา มันคืออะไรวะตกปลา
เอาโซล่าหายหาย
เทศกาลตกปลาหรือเปล่า
หลุดแล้ว จบแล้ว
มาไหน
จบแล้วด้วย จบแล้วก็รักเดี๋ยวละ
จบแล้วก็จบสิ
เดี๋ยวรีบไป จบแล้วก็จบสิจบคำว่ารักของเราสองคนไม่ได้นะ
อืม
จบมันไปซะมันไม่เคยเกิดขึ้นก็ให้มันจบไป
อืม โอ้โห
เราจะมีให้กันละโซลจัง
มันไม่เคยมี
มีเสมอแหละทุกครั้งตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน เอาคุณกิฟให้คุกกี้อ่ะผมไม่มีข้าวโพดเลยอ่ะข้าวโพดต้องเอาไปเอาที่ไหน
แล้วโพก็เอาที่แปลงผักที่ปลูกปีที่แล้ว
แล้วก็เดินหลงมาจนถึงบ้านแม่มด
ก็ผมคงไม่เอาที่ตูดคุณหรอกประเด็นเนี่ย
อ่า
โค้กดีกว่า
ไหนๆก็มานี่แล้วคุณวิสาทเอาของมาให้ครับบอกว่าคุณจะชอบกินเหล้านะ อ่าเบียร์ครับ
เล่าใหม่เล่าเก่าอ่ะโซละ
ชอบไหมชอบไหม
ชอบอยู่
อ๋อชอบเราเหรอ
ทำทำหน้าตกใจไทยแบบนั้นแสดงว่าเขาชอบกินเบียร์อยู่
อ๋อ
แม่งโคตรเมิน
ดีดีดีโซละ
เป็นการเมินเลเวลสาม
เป็นคนชอบกินเบียร์ด้วยนะน่ารักมาก เราเข้าใจแหละว่านายชอบเรานายไม่ต้องเขินหรอกโซละทุกคนเขารู้กันหมดโลกรู้เรารู้ เกมบุรีรู้
เรารู้
ใช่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  โซล่าหายไปแล้วอ่ะเกมบุรี
แม่งปิดลำโพงแม่ง
หายเอ้ยโหดร้ายมาก
ไม่อยากรับรู้อะไรแล้วเนี่ย
เฮ้ยเราได้ของใหม่มาใส่ในนี่ด้วยนะห้องสมุดด้วย
อะไรอ่ะ
มันเป็นหน้ากากอะไรสักอย่างที่ได้มา
หน้ากากกันแก๊ส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้กันผีอ่ะ
เอาเฮ้ยเจออีเวนต์
จะตายพอดี
เฮ้ย
โซล่าลองมาดูไหม
หนังสือเกย์ที่ฉันซ่อนไว้หายไปไหนเนี่ย อายุปูนี้แล้วยังต้องมาดูหนังสือเกย์อย่างนี้
โซล่าลองมาดูหน้ากากไหมมันหน้าตาแปลกๆมากเลยนะโซล่า
แปลกๆนะ
ไม่เห็นด้วยสักหน่อย
คุณปู่ทำอะไรคะ
ก็บอกให้เข้ามาดูในห้องพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ก็บอกแล้วนี่
เก็บ ก็เก็บพืชอยู่
อันนี้ค่ะเล่มนี้หรือเปล่าหนูหยิบให้
ไม่ได้อยู่แถวนั้นด้วย
เก็บพืชอยู่ที่ไหน
ขอบใจมากเลยนะสาวน้อย
อยู่ในป่า
ไม่เป็นไรค่ะ
ป่าฝั่งนู้นเหรอ
มันก็ยังมีอยู่ป่าเดียวอะ
เฮ้ย สามปีสิบปีไปแล้วสินะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบปีนี่เอาไปทำอะไรอ่ะ
ที่ฉันไม่ได้ทำงานอ่ะอ๋ออะไรหนาว
ลุงคนไหนเนี่ยคุยกับ
ในเมืองเย็นๆนั่น
คุยกับลุงไหนเนี่ย
คุยกับคุณคุณตาที่นั่งรถเข็นอ่ะ
อ๋อ
ผมไม่สามารถลุก
เออไม่มีคุกกี้อ่ะ
ได้แล้ว ไม่สามารถออกไปทำงานได้แล้ว เออ นั่งรถเข็นมาสามสิบปีแล้วอะไรอย่างงี้
นั่งรถเข็นมาสามสิบปีโคตรนาน
ใช่ป่าวะ ฉันยังจำได้อยู่ ตอนนั้นนะนะ ตอนนี้ฉันยังเป็นหนุ่ม ฉันออกไปไล่ตุ้ยผู้ชาย แต่ตอนนี้ฉันก็กลับกลับ <laughs> ตีใครมาแอบยืนดูอยู่ประตูบ้านนะ โอ้ฉันรู้สึกว่าการสนทนาของเราช่างจะไม่เป็นความลับแล้ว ฉันไม่อยากจะบอกเธอหรอกนะว่าฉันเป็นเกย์เพราะฉะนั้นปิดเรื่องนี้เป็นความลับจากโซล่าด้วย มีคุณครูเดินเข้ามาด้วย ชิบหายแล้ว แต่เมื่อกี้ทำไมโซล่าเดินเข้าไปข้างบนทำไม
เออ ลุง ลุงโอ้ย
น่าเกลียดมาก
ลุงมา
น่าเกลียด
ถึงเวลาละ
ลุงยืนอยู่หน้าแล้วนู่น
ไหนหน้าคุณอยู่ไหนวะ
เอ้าเจออีเวนต์อีกแล้ว โอ้โห อเล็กกำลังแก้ผ้า โอ้ my god
โอ้โหกล้ามกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยอยากเปิดประตูเข้าไปโอ้เปิดได้ด้วย
โอ้ยคุณครูเดินเข้าไป โอ้โหข่มขืน
โอ้โอ้
ไม่ได้ให้ของรางวัลใครบ้าง
โอ้
โอ้เฮ้ยเธอสองคนมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยแหมขอโทษนะฉันกำลังออกกำลังกายอยู่พอดีเลยเนี่ยฉันกล้ามฟิตหุ่น
เออ
ว่าแต่เกนเกมเมอร์นี่เขาทำอะไร
โอ้
GibPuri
โอ้โอ้ ยามิเต
GibPuri เธอ เธอเธอพาใครแบบนี้คนแบบนี้เข้ามาทำไมเนี่ยยาเมเต้คืออะไร
ยามิเต คนแบบนี้เข้ามาเลยวะยามิเต
กิปุริฉันว่า
อ้าวอา อาจารย์มาทำอะไรตรงนี้ครับเนี่ยเอ๊ะแล้วทำไมตรงบ่อน้ำนี่มันเปิด
บ่อน้ำไหน
อาจารย์เกิดอะไรขึ้น
บ่อน้ำไหนอะ
อ๋อไงโซล่าไอ้ตรงอะไรนะทางเข้าเหมืองมันจะมีที่มันเหมือนหินเกาะอยู่ใช่ไหมตอนนี้มันเปิด ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยมันเปิดออกมาฉันคิดว่ามันน่าจะมีปลาดีๆให้จับนะ
ฮะเปิดแล้วเหรอ ไหนวะทางไหนวะ
ทางเข้าเหมืองเหรอ อ๋อ
เข้าเมืองไหนเมืองเก่าหรือเมืองใหม่
เฮ้ย
อ่ะช่วยช่วยเชียร์เชียร์อ่ะอ่ะ ฉันจะรีบไปธุระข้างนอกต่ออเล็ก
เฮ้ยดูนั่นสิมีอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำอ่ะ
นั่นมันตัวใหญ่ใช่ไหม
ผมเห็นแล้วอาจารย์ หรือว่าหรือว่านี่มัน อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ปลานี่มัน
เอาเฮ้ยเจออีเวนต์พอดี
ออกอะไรนะไม่ใช่
หายละ
เออเป็นแร่แบบเป็นแร่บางอย่าง
เป็นอีเวนท์ที่เจอทุกคนหรือเปล่า ไม่ดูแป๊บ
เฮ้ยสวัสดี Coo Gamer
น่าจะใช่มั้งน่าจะเป็นอีเวนท์ที่เจอกันทุกคน
รอด้วย
ไม่ทันและคุยจะเสร็จแล้วเนี่ย
อ่ามา เดี๋ยวเรารอเกมนี้
อ๋อเจออีเวนต์พอดี โอ้
เกมนี้มา
นั่นอะไรอ่ะ
เกมนี้มา
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ของโซล่า
น่าจะเป็นอีเวนท์ที่อะไรนะ
เอาล่ะ
เปิดไอ้นี่ไง
เปิด
จะบอกว่าหนองน้ำนี้เป็นหนองน้ำที่ดีและมีออร่ามาก
เปิด สวัสดี GibPuri อ๋ออันเนี้ยเนี่ยมันมันเก่ามากแล้วนะไอ้
เป็นหนองน้ำ
ฮะ
หินตรงนี้เนี่ย
ที่ เฮ้ยมันบอกอะไร
ได้รับ
หนองน้ำที่เราผสมพันธุ์กัน
ที่มันอาจจะมีปลาดีๆอยู่ก็ได้นะ อย่างที่โซล่ามันว่าเนี่ยเอาหนึ่งไง
คืออะไรเนี่ย
อ๋อ ลุงฉี่เองละนี่ลุงฉี่
ฉี่แล้วเนี่ยถ้าฉี่ทำไมมันเหลืองๆตรงนั้นแสงสว่างเยอะมาก
เฮ้ยโอ้ยลุงลุงเผลอฉี่ลงไปในน้ำเนี่ยขอโทษด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นเป็นปุ๋ยเรียกปลาชั้นดีอ๋อไม่ต้องห่วง
ปุ๋ยเรียกปลาชั้นดีบ้าบอคอแตกอะไรปลาจะตายเอาดิ
ปลามันชอบฉี่ลุงแน่นอน
ปลามันจะตายเพราะฉี่ลุงนี่แหละ
ได้ ไหวิเศษ
ไหวิเศษก็มาเอาไว้ทำอะไรโซล่าไหวิเศษเนี่ย
จะไปตรัสรู้นี่ก็ได้เพิ่งได้มาเนี่ย
นี่เอง
เกลียดอ่านขี้เกียจภาพนรกเลยอะ
เอาละ
ลุงหยิบหยิบอะไรให้อะลุงหนูไม่เอา
นับแต่วันนี้เป็นต้นไปไหนี้เป็นของนาย ฉันมอบให้นาย
จูให้ไหมา
เอาเราก็ได้เอาชูชูพร้อมคุณครูอะ
ดูพร้อมเราด้วย
อ้าวแล้วไอ้ตรงนี้ก็เปิดแล้วด้วยนะ
โอเค บางทีสักวันผมจะตามหาในสถานที่ที่บางอย่างที่
ตกปลาได้ไหมเนี่ย
อาจจะได้ปลาแปลกๆว่ะนี่คืออะไร
คุณไม่รู้จัก
copper มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยก็ได้มาพร้อมกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันคือเหมือนเป็นไหมั้ง copper pan แม่งเป็นโล่เหมือนรางวัลนักตกปลาไง โซล่า โซล่า โอ้ย
ว้าวได้ได้ปลาบึกด้วยล่ะ
ไหนอ่ะเอ้ย
ฮะ
โอ้ย โอ้ยไม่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  ไปแล้ว ตกอะไรต่อดีว่าเอาหินต่อดีกว่าเผื่อคุณพี่จะต้องการใช้ไฟฟงไฟฟ้าอะไรอีก แต่ฝนไม่ตกแล้วด้วยประเด็น
เราไปปลูกผักตรงนี้ก็ได้นี่หว่า
<laughs> ไป คุณถอยมาดิคุณถอย
ตรงนี้เราก็ปลูกผักได้นะเนี่ยรู้ป่ะ
จริงดิปลูกได้เหรอ
จริงดิ
เออตรงนี้ปลูกได้ด้วย
เกลียด
นึกว่ามัน drop พวกหินพวกอะไรอย่างนี้มากกว่าซะอีก นึกว่าไม่สามารถปลูกผักปลูกอะไรได้เพราะเห็นแต่ละอย่างอะไรก็ไม่รู้
ได้ปลูกได้ เออเดี๋ยวเราเอามาปลูกดีกว่าเอานี้วันนี้วันนี้ไม่วันนี้ไม่เปิดนี่หว่า
ร้านเราเนี่ยนะ bus shop มินิทาว ไปที่ bus shop ดีกว่า
ไปบัสบัสบัสช็อปที่ไหน bus stop ไปรถเมล์
เออนั่นแหละ ป้าป้าอยู่ไหนป้า และอีทางคุณเอามากั้นนี่น่ากระโดดต่อยมากเดี๋ยวขุดออกครับ อือ
โหดร้ายเขาบอกทำไมอ่ะ
อือ
น่าสงสัยแฮะสรุปไอ้นี่มันไว้ทำอะไรวะ
อือ เออเคลียร์ทางแล้วเรียบร้อยสบายใจสบายตูดทางขึ้นลง
เหมือนมันกดได้ด้วยแหละ
กดเราเหรอ
เหมือนมันมีปุ่มให้กดแต่ไม่รู้มันทำอะไร
มันคือกดอะไรล่ะน่ะ
ไปที่
นั่นคือกดไหลย้อน
อาจารย์เพิ่งให้มา
อ๋อกดไหลย้อน
กดไหลย้อน
เป็นกันนี่ก็น่าจะเรียบร้อยอ่ะไหลลงคอเลย เออ
ชีวิต
มันกดได้แสดงว่ามันกดในน้ำนั้นหรือเปล่าโซล่าลองเอาไปไหลลงดิ
ไม่รู้ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
เผื่อปล่อยแล้วมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงก็บอดอยู่เนี่ยไม่มี
เพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไงก็ถึงอยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้นไง
แล้ว อะไรของเองวะ
ถ้ามันไม่มีโซล่าเกิดขึ้นแล้วจะมีฉันไหม โซล่า
เฮ้ยคุณคุณแพะ เรามาเล่นไพ่กันตรงนี้เถอะนะ
โอ้แยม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 
ตัดไม้ต่อดีกว่าสบายใจกว่าเยอะ
อยากอัพบ้านเวลสามเร็วๆจุงเบย
เฮ้ย มันเหลืออะไรบ้างที่ต้องอัพเนี่ย
เหลือเอ่อบ้านเวลสามของแต่ละคน แล้วก็ระหว่างนั้นก็หาของทำ quest
เฮ้ยมี
เราไม่รู้เราจะเคลียร์เกมก่อนหรือว่าจะมีบ้านมีลูกก่อน แต่ว่าไม่เป็นไรถือว่าประสบความสำเร็จเรื่องแต่งงานก็ดีแล้ว
ยอดยอดหัวชิบะโคตรน่ารักเลย
หัวชิบะนะ
เออเดี๋ยวฉันฉันใส่ให้ดูหัวชิบะ
ร้านหมวกใช่ไหมเนี่ยแกอยู่ร้านหมวกใช่ไหมเนี่ย
ตึงตึง
ไปซื้อหัวพี่กิจมาใส่เลยล่ะ
เออ เออ
มีด้วยหัวพี่กิต
มีอยู่
เกบุรีอยู่ไหนเกบุรี
อยู่ทุกที่
เป็นคนทุกที่เหรอเดี๋ยวเราจะเยี่ยม
ไม่ได้ถามว่าเป็นคนที่ไหนซะหน่อย
อะไรอะไร อยู่ไหนเกบุรีอยู่ไหน
เฮ้ย
อยู่บนดาวโลก ดาวเคราะห์ดวงที่สามของระบบสุริยะจักรวาล
เอสเคทำไมโคตรอยู่ยาวไกลทำไมไม่มีอยู่กาแล็กซี่อื่นบ้าง
อืม
เดี๋ยวนะ
แต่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 
คืออะไรกันแน่นะ
แต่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 
เดี๋ยวนะทำไม ฉันรู้สึกว่า
อุ้ย
เซฟนี้มันแปลกๆ
สวัสดีเจ้าหมา
ทำไมอ่ะ
<laughs> ทำไมแซบบี้ มัน มีรูป ดอกไม้อยู่ด้วยวะ
หืม
เกมนี้อยู่ในบ้านหรือเปล่า
ทำไมฉันเป็น อะไรนะเฟนกับเซฟบี้ด้วยอ่ะ
ดีนะกูไม่
มีรูปดอกไม้
add friend กับพญายมบาล
ช่อดอกไม้อ่ะ
อ่ะช่อดอกไม้
แล้วหัวใจฉันกับเซฟบี้ตกไปเหลือแค่สี่
เอาเวรกรรม
เป๊ปปี้
เอาเฮ้ย
เซบาสเตียนไง
เป๊ปปี้ อ่ะ
เหลืออีเวนต์แซมเฉย
ทำไมเหรอ
มันมีช่อดอกไม้แสดงว่าเคยเคยเป็น girlfriend boyfriend กันไง
มันน่าจะ ดอกไม้เราน่าจะไปโผล่ของคนอื่นละมั้ง
เอ
เฮ้ยครูเกม
แต่
้ย
เมอร์
หัวใจนายไม่ได้เพิ่มนี่
ฉันมีอะไรจะบอกนายนายมาที่ห้องฉันหน่อย
ไม่ได้เพิ่มแต่มันลด
เดี๋ยวนะ
เอาละ
แม่งชวนเข้าห้องทำอะไรวะเนี่ย
เซฟบี้เหลือแค่สี่อะเพิ่งบอกเพิ่งบ่นให้
เฮ้ย
เปปปี้หรือแอบบี้
ฟังเนี่ย เซฟบี้
เซเซบาสเตียนใช่ไหม
ใช่เหลือสี่
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวนะแซมชวนเข้าห้อง
จุ๊บปับจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
ฉัน อยากจะบอกนายว่าฉัน
จุ๊บจุ๊บ
รู้สึกรักนายมากขึ้นทุกวัน
อะ
หัวใจของฉัน จะรักนายเสมอ
วัด
ที่ฉันชวนนายมาที่ห้องนี้ ฉันบอกได้เลยว่าฉันมีบางอย่างจะบอกนาย เดี๋ยวแม่ยืนดูอยู่ข้างนอก <laughs> ฉัน รักนาย แม่เดินเข้ามาเดี๋ยว ฉันอะเออ ทำอะไรกันอะจ๊ะ
เฮ้ยวันนี้มันเกิดวินเซนต์น่ะ
แอบบี้ อ้าววินเซนต์เหรอ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
ทำไมเอาของไม่ให้ว้ายตายละโถ
แอบบี้เธอจะ เธอจะยืนอยู่
เมื่อกี้
ไม่นะ
ตรงนี้นานไหม
เหมือนเห็นคู่รักกำลังคุยอะไรกันแล้วทำอะไรกันอยู่บนเตียงเนี่ยนะ
น่าเกลียดมาก
สงสัยแม่จะตาฝาดอะยังไงก็เบาๆกันด้วยนะหนุ่มๆ
เดี๋ยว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 โคตรน่ากลัว
เออไม่ ไม่มีอะไรเบาๆทั้งนั้นเลยครับแม่ เฮ้ยคู่รักนี้แหละดูน่ารักกันดีอะ
อืม
เป็น
สยองสยอง
หนุ่มสาวที่เป็นหนุ่มๆที่น่ารักจริงๆดูซิหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยนอนอยู่บนเตียงแล้วเนี่ย คุณไหนครับแม่
นอนได้ยังเนี่ย
นอนอยู่กับคุยกับแซมอยู่เนี่ย
ฮะแล้วมันนอนนอนเตียงอะไรวะ
ก็อีเวนต์คือมันนอนบนมันคือตอนนี้ผมนอนอยู่ที่เตียงแซมเลยไง
ไม่ใช่เตียงในบ้านเราเหรอ
เอาละ เวลาที่เราใช่ไม่ใช่เตียงในบ้านเตียงแซมเลย เกมเมอร์ เว ลา
What the fuck แต่งงานแล้วยังจะกลับไปเจออีเวนท์ที่บ้านอีกเหรอ
เดี๋ยวนะ
นั่นน่ะสิ
Get out of the bed เตียงกับ stand put นี่คืออะไรวะ stay put เนี่ย
อ๋ออยู่อย่างนั้น
อ้าว
stay คืออยู่อยู่มาเตียงอยู่อย่างนั้นแหละ
แอบบี้ แอบบี้อย่าบักตรงนี้ดิแอบบี้
กด stay กด stay โห
Stay put อะ
อืม
ว่าแต่แอบบี้อุตส่าห์เอาของที่บ้านตัวเองมาด้วยเป็น
เอาแล้วนะ เวลาแล้วเออ
แต่กลับใช้งานอะไรไม่ได้ อะไรไหม
ถ้า take out ก็คือออกไปจากเตียงอะคือเหมือนไม่เอา
ใจเย็นๆนะ ค่อยๆล้วง
เกลียดได้
อ่า
เรา เหมือนเราบ้านอยู่ใกล้ๆกันนะเนาะโซลาร์แล้วก็แบบได้ยินเสียงข้างบ้านทำอะไร <laughs> ได้เสียงข้างบ้านพูด
นั่นสิ เอออย่าไปสนใจอย่าไปสนใจเลยนอนดีกว่าแอบบี้
โคตรเกลียด โอ้ ขอให้โชคดีนะ
ราตรีสวัสดิ์เออ
เฮ้อ